กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคลิปหนึ่งกับลาวพัฒนาเนาะค่ะ ที่จับคู่ได้เดินดีและเดินต่อเนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะ จับคู่ได้ที่สิบหน่วยบนเนาะค่ะ สิบหน่วยบน จับคู่ได้สามตัวแตกมันได้พี่น้อง ค่ะ สามตัวแตกมันได้ค่ะ ค่ะ อ่ากะขอมืออื่นนี่วันศุกร์ขอให้เดินแบบมือคืนนี่เด้อค่ะ ให้พี่ให้น้องได้มีโอกาสได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ เตรียม อ่า เดินทางสู่รัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะค่ะอยากให้พี่ให้น้องได้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณอ่าพี่น้องที่เขามารับชมเนาะค่ะ ที่มากดไลค์กดแชร์ ที่มาคอมเมนต์ดีๆ สร้างสรรค์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะ ผิดแอดขอโทษถ้ามือใดมันโดนมันมันอ่าปังแอดก็ยินดีนำพี่น้อง แอดบ่มีเจตนาจะมาหลอกลวงพี่น้องดอกค่ะ เพียงแต่เราอ่าอยากมาแบ่งปันเนาะค่ะ อยากมามาแบ่งปันจริงๆเนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะกราบขอบคุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง เบิ่งหัวข้อเด้อค่ะพี่น้องที่สิบหน่วย สิบหน่วยเท่านั้นถ้าเด่นจะเอาหลักร้อยด้วย แต่ถ้าสิบหน่วยก็คือสิบหน่วยจริงๆเนาะค่ะ ถ้าสิบหน่วยก็คือสิบหน่วยจริงๆ อ่า สูตรนี้หลุดเนาะค่ะพี่น้อง สูตรนี้หลุดเมื่อคืนนะคะ ที่สิบหน่วยบน ชุดที่ น้องต้าห้าเนาะค่ะ ชุดนี้ แอดจะเฮ็ดไปตามแอดลงสูตรแล้วล่ะ มันเอาลงหลายอีหลี เพราะว่าเอาลงเป็นแนวทางพี่น้อง นะคะ ว่าสิตั้งชื่อหนึ่งบัดได้แล้วชื่อหนึ่งก็เลยต้องไปต่อตามสเต็ปนั้นเลยนะคะ ตามขั้นตอนค่ะ ตามขั้นตอนเนาะ ขั้นตอนนั้น ว่างไว้ยังสี่ไปยังสั่นพี่น้อง ค่ะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ บวกกันได้เท่าไรก็บวกสองหาหกเนาะค่ะพี่น้อง หลักสิบล่างคือเก้าบวกกันสองครั้ง หลักหน่วยบนอ่าหลักหน่วยล่างคือศูนย์นะคะ แล้วก็บวกหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนเนาะค่ะ เก้าบวกกันสองครั้งเก้าสองสิบแปด แปดบวกศูนย์ก็ยังได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า นะคะ เก้าบวกห้าได้สิบสี่ สี่บวกหกคงที่ได้ศูนย์ ศูนย์คือสิบ สิบคือศูนย์ เก้าสี่ศูนย์อีกแล้วนะคะ จะเดินในต่อป่ะนี่ เก้าสี่ศูนย์ ที่เก้าสี่ศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง ไปสูตร ต่อไปเลยค่ะ แอดเฮ็ดสูตรหนึ่งก้อนเนาะค่ะ เอาว่าเป็นหยังดอกค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอามาร่วมกันให้ เมื่อคืนนี้เนาะค่ะพี่น้อง เข้าที่แปด สิบหน่วยบนเบื้องหัวขอนำด้วยค่ะพี่น้อง นะคะ ที่สิบหน่วยบนนะคะ สิบหน่วยบน เดินยังสิล่ะค่ะ อ่า หลุดไปแล้วหนึ่งวัน มันสูตรหลักสิบหรือสูตรหลักหน่วยนี่ล่ะพี่น้อง แต่เขาหลุด หลุดแต่ยังอยู่บน อ่า อยู่บนอยู่ยังสี่ไหมค่ะ แอดก็เลยต้องจับแปรสภาพด้วยคงที่ใหม่หรือเก่าสลับกันไป เสียดายสูตรพี่น้อง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งแปดเนาะค่ะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งแปด ค่ะ หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักสิบหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนอีกสองครั้งเนาะค่ะ บวกกันเลยค่ะพี่น้อง ศูนย์บวกกันสองครั้งก็ยังได้ศูนย์ ศูนย์บวกกันหนึ่งครั้งก็ยังได้ศูนย์ หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งได้หนึ่ง แปดบวกกันสองครั้ง แปดสองสิบหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดนะคะ หนึ่งคงที่ แปดบวกหกคงที่ได้สิบสี่ สี่บวกสองคงที่ได้หกนะคะ เดี๋ยวบวกอีกพี่น้อง นะคะ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปดสองสิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้สิบแปด แปดบวกหกคงที่ได้สิบสี่ สี่บวกสองคงที่ได้หกเนาะค่ะ แปดสี่หกพี่น้อง เดี๋ยวจะเทียบชนอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ ไปตัดสินที่สูตรที่สามก่อนนะคะ เทียบชนกันตัวเนาะค่ะพี่น้อง ชนบ่มากกับมีแมนอยู่ค่ะ ชนบ่มากกับมีพี่น้อง ค่ะ หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักสิบ หลักหน่วยบนอย่างละหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่บวก แล้วก็บวกหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งเนาะค่ะ หลักร้อยคือศูนย์บวกกันหนึ่งครั้งก็ยังได้หนึ่ง หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้าพี่น้อง เก้า หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกหกคงที่ได้สิบห้า บวกหนึ่งหนึ่ง หก เจ็ดอ่ะบวกใหม่แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหกคงที่ได้สิบห้า ห้าหกเจ็ด ละแต้มพี่น้อง ที่นี่นะคะ ที่นี่แอดจะเอามา เทียบชนกันให้ดูนะคะ เทียบชนกันที่หนึ่งสองสาม นะคะ สูตรนี้รุดมาขึ้นพี่น้อง สูตรยุคกลางนี่นะคะ แต่สูตรนี้กอดกันออกได้เนาะค่ะ แอดต้องเลี่ยงหนึ่งสองสามตามมัน ตามใบมันนะคะ ตามใบมัน จะซื้อดอกพี่น้องทันบ่เลี่ยงตามกะ เข้าที่หนึ่งแปดละค่ะ นะคะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ พี่น้องแคปเอาสำหรับมื้อคืนนี้เนาะค่ะ มื้อคืนนี้ แปดสูตรนี้รุดเนาะหนึ่งพี่น้องนั่นนะคะ ก็เข้าที่แปดหนึ่งนะคะ เอายับใส่เพียงกันก่อนเนาะค่ะ ส่วนข้างบนนั่นแปดแปดเจ็ดพี่น้องไล่เบื้องอันทางเดินเนาะค่ะ สเต็ปอีกก็สิยากอีกเนาะค่ะ สามสามหกพี่น้องเบิ้ง สี่หนึ่งสี่ หนึ่งเก้าหนึ่งเห็นบ่ค่ะ นะคะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องไล่ไปตามสเต็ปมันเลยเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง นะคะเมื่อคืนนี่ก็คือแปดหนึ่ง สามตัวเลยมีหอดศูนย์พร้อมเลยค่ะเด่นบนเฮาจำเป็นต้องจับศูนย์ใส่น้ำ ศูนย์หนึ่งแปดเห็นบ่ค่ะ จับวิ่นกันเลยค่ะ เราก็ชนกันอยู่ที่หก สำหรับเด่นบนชุดแรกก็มีความเด่นของหกอยู่นะคะแต่ที่แน่ๆชุดที่แอดลงไปชุดที่แล้วชนกันอยู่ที่เจ็ด นะคะเดี๋ยวแอดไปขอขัดของแอดออกมาอีกที่หนึ่งแล้วแอดจะฟันลงไปในชุดเต็มของแอดว่าชนหรือว่าชนนะคะ ถ้ามันชนมันค่อนข้างมากนะคะพี่น้องกับสูตรของแอดนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ยุติไว้ส่ำนี้สากอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ อ่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ